เมนูมะเขือเทศผัดไข่สไตล์จีน วิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายมากๆ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยห้ามพลาดนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปทำมะเขือเทศผัดไข่สไตล์จีนค่ะ วิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายมากๆเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยเลย เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามรับชมวิธีการทำกันเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบในมะเขือเทศผัดไข่สไตล์จีนกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศค่ะ 200 กรัม ไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวโพดค่ะ ซอสมะเขือเทศ 100 กรัมค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ อันนี้ปาก็จะทำการแยกไอตัวใบไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้นำเอามาโรยหน้านะคะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ เมนูมะเขือเทศผัดไข่สไตล์จีน แป้งข้าวโพดค่ะ 1 ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ปริมาณน้ำที่ใส่ในแป้งข้าวโพดนะคะ ก็จะประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คนนะคะให้มันละลายค่ะ ในส่วนของไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ ตอกใส่ภาชนะไว้เลยค่ะ ในส่วนของไข่ไก่ค่ะ ให้เติมเกลือป่นลงไปนะคะ สักหยิบมือนึงค่ะ หลังจากนั้นก็ตีไข่ค่ะ ให้ไข่แดงกับไข่ขาวมันเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นมะเขือเทศไว้นะคะ มะเขือเทศเพื่อนๆจะใช้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กหรือลูกใหญ่ก็ได้นะคะ วันนี้ปาใช้เป็นลูกเล็กแบบนี้ค่ะ ที่เขาเอาไว้ใส่ส้มตำนะคะหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นลูกใหญ่นะคะ ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าลูกใหญ่ค่ะ ก็ใส่สักประมาณ3หัวนะคะ ลูกเล็กก็จะประมาณ200 กรัม หั่นแบบนี้ได้เลยค่ะ 1 ลูกผ่าให้ได้4ชิ้นนะคะ หั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดมะเขือเทศผัดไข่สไตล์จีนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มต้นผัดกันเลยนะคะนำกระทะขึ้นตั้งเตาค่ะ จากนั้นเปิดไฟเป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ หลังจากกระทะแล้วก็น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ ไม่ต้องรอไข่สุกนะคะ ทำการขยี้ไข่ได้เลยค่ะ เมื่อไข่เริ่มแห้งแล้วก็สุกกลางๆได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆปิดแก๊สไปก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นตักไข่ขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ไข่นะคะ ในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จะพักในส่วนของไข่ไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เปิดไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้กระทะใบเดิมได้เลยค่ะ เปิดไฟเป็นไฟกลางขึ้นมานะคะ เติมน้ำมันลงไปสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงผัดได้เลยนะคะ หลังจากใส่มะเขือเทศลงไปแล้วค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ สัก3ช้อนโต๊ะค่ะ ทำการปรุงรสชาติได้เลยนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่ทานหวานก็ตัดออกได้ค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ หลังจากนั้นก็จะผัดนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไอตัวมะเขือเทศเนี่ยมันจะนิ่มนะคะ ผัดได้สักพักแล้วค่ะ ไอตัวมะเขือเทศเนี่ยมันนิ่มแล้วนะคะ เพื่อนๆแตะชิมรสชาติดูก่อนได้เลยค่ะ หลังจากชิมดูแล้วค่ะ แปลว่ามันยังขาดเค็มนะคะ ปาก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ หลังจากเติมเกลือเพิ่มเติมไปแล้วนะคะ แล้วก็แตะชิมรสชาติดูได้ค่ะ เมื่อรสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าได้เลยนะคะ ให้มันเข้ากันดีเลยค่ะ ผัดให้ไอตัวมะเขือเทศนะคะ กับไข่เนี่ยมันเข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มะเขือเทศผัดไข่สไตล์จีนค่ะ วิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายมากๆเลยนะคะ เมนูมะเขือเทศผัดไข่สไตล์จีนค่ะ ก่อนนำไปทานหรือก่อนจะเสิร์ฟนะคะ ก็โรยหน้าเพิ่มเติมด้วยต้นหอมค่ะ ด้วยขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้เมนูมะเขือเทศผัดไข่สไตล์จีนทานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูนี้ทำง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ รสชาติก็เข้มข้นดีนะคะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูค่ะ วันนี้ปาก็ขอฝากเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ